ทริคดีๆของการลดร่องแก้มภายใน 1 นาที จะใช้นวดหน้านะคะ โดยการใช้น้ำมันอาร์แกน ใครที่มีเจ้าตัวน้ำมันอาร์แกนนะคะ ก็สามารถจะนวดแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ ตอนที่เราบำรุงผิวหน้าก็ได้เช้าเย็นค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะปฏิบัติพิเศษก็ทำเพิ่มได้นะคะ หยดไปบริเวณผิวหน้านะคะ ก็หยดสองหยดนะคะ ข้างแก้มนิดนึงและเราใช้นิ้วมือเราสองนิ้วทำลักษณะมือเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะใช้เจ้าตัวสันของนิ้วชี้นะคะ ลูบออกจากกลางริมฝีปากแบบนี้ค่ะ และก็ลูบออกไปด้านข้างถึงกึ่งกลางแก้ม อย่างนี้นะคะ ท่านี้จะช่วยคลายกล้ามเนื้อบริเวณรอบปากและมุมปากทำ 10-15 ครั้งค่ะ ถัดไปนะคะ ก็เราจะยกแก้มขึ้นนะคะ เราจะใช้2นิ้วแบบนี้นะคะ ลูบจากข้างจมูกลงมาลักษณะแบบนี้ ถึงปีกจมูกนะคะ และลูบขึ้น จนไปถึงข้างขมับ 45 องศาไปถึงข้างขมับเลยนะคะ ก็จะเป็น2ท่าที่ช่วยเรื่องแก้มห้อยหรือว่าร่องแก้มได้นะคะ และนี่นะคะก็เป็นทริคดีๆนะคะสำหรับการใช้น้ำมันอาร์แกนนะคะ ในการนวดลดร่องแก้มค่ะทำได้ทุกวันเช้าเย็นเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณแค่1 นาที หลังจากที่คุณลงเจ้าตัวน้ำมันอาร์แกนนั่นเองค่ะ ใครมีปัญหาร่องแก้มอย่าลืมไปลองทำนะคะ